แก ทำบังอาจทำร้ายเพื่อนฉันอย่างนั้นเหรอ
เมื่อมาทักใต้เท้าเผยใจกว้างจะตายใช่หรือไม่
ใช่
ก็ใช่ไงล่ะอ้า
คุณหนูซ่างกวนอยากจะพูดอะไรก็พูดมา
ล้างฉัน
วันนี้หม่อมฉันได้เห็นสีหน้าของใต้เท้าซูก็ไม่ใช่ว่าจะไม่คิดอะไรกับองค์หญิง
อ้า อีฉันจะไปล้างแค้นเนี่ย
หากเชิญใต้เท้าซูมาที่สำนักปลดกลางได้ ต่อไปจะทำอะไรก็สะดวกมากขึ้น
จะต้องยก ก็ เออ
คุณหนูซ่างกวนหมายความว่าไง
เออ
องค์หญิงดูสิ ก็ยังทำให้ใต้เท้าเผยขุ่นเคืองอยู่ดี
พูดต่อไม่ได้เคือง
เออ
ความรู้สึกบอกพอกันได้นะ หากองค์หญิงไม่ถือสาหม่อมฉันจะช่วยองค์หญิงเอง
เออ
จะช่วยอะไร การแต่งงานขององค์หญิงไม่ควรพัวพันกับเรื่องพวกนี้นะ
ฮ่าฮ่าฮ่า นี่
อีกอย่าง
แกทำร้ายเพื่อนฉันหมดเลย
การแต่งงานของข้ากับองค์หญิงก็เป็นการวางแผนไปแล้วด้วย
ฉันจะฆ่าแก
หากต้องการเลือกใคร องค์หญิงก็ไม่ควรทำผิดพลาดแบบเดิมอีกถึงจะถูก
ไหม เออ
ท่านว่าจริงไหม
คุ ยู อือ
ใต้เท้าเผยกล่าวเช่นนี้ไม่ถูกต้อง
อือ
หากสละความรักเพื่ออำนาจเพียงอย่างเดียว
อ
เช่นนั้นไม่เหมาะสมจริงๆนะ
ี
แต่หากองค์หญิงสนิทใจด้วยนั่นไม่ใช่เป็นการพายเรือตามน้ำเติมความสวยงามเพิ่มขึ้นเหรอท่านกับข้าล้วนเป็นสหายขององค์หญิงเป็นสหายองค์หญิงย่อมต้องคิดเพื่อองค์หญิงอยู่แล้ว
โย เออ เออเออเออ โอ้
ฮ่าใต้เท้าเผยมีความคิดอื่น
ข้าไม่มีความคิดเห็นอะไร
มันแกเป็นใครกันนะ
ก็ส่งคนมาบอกหม่อมฉันได้นะหม่อมฉันจะช่วยเอง
ฉันไงล่ะ
กลับคำพูดของเรา
ยี่
ที่จริงข้าคิดว่า
เจียว
ก็มีเหตุผลนะ ตอนนี้คิดดูหลายๆสิ่งหลายอย่างก็ไม่ต้องแบ่งชัดเจนกันหน่อยแล้ว
เจี ยว
พายเรือตามน้ำก็ไม่ลำบากประเด็นคือจะให้ไปโวยวายที่กรมอาญาทุกครั้งก็ไม่ได้
อี โอ้ยนะ ก็
ในนั้นก็มีองค์กลางคอยไกล่
เออ อ้อ
ข้าขอลองพูดคุยกับเขาหน่อยดีกว่า
เย เออ เออ
เจ้าไปคุยแทนพระองค์ได้นะ
เจ้าอ้อ
หากองค์หญิงคิดว่า กรมอาญามีอะไรไม่สะดวก ยังมีวิธี
อี
ข้าสามารถช่วย
อ้
ท่านต้องแต่งกับข้าแบบ
พระองค์
อ
นี้ หมายความว่ายังไงกัน ก่อนหน้านี้ท่านบอกกับข้าว่า ท่านคือข้ากลัวลายมือของเขาสักหน่อย
ต้องใช้อาวุธนี้สินะ
ตัวเองชอบไม่ใช่อยู่กับคนที่สเปะส่ปะอะไรเหล่านี้
โย อี
วันนี้ หากท่านจะก้าวเข้าสู่ชิงเพราะอำนาจ
จงตายไปซะ
แตกต่างกับชายในตอนนี้
แตกต่างอยู่แล้ว ข้าไม่ได้บอกสักหน่อยว่าจะอยู่กับเขาในตอนนี้
เฮ้อ
ข้าต้องยืนยันก่อนสิว่าข้าชอบเขาถึงจะได้
และไฉนถ้าไม่ยืนยันล่ะ
ข้าจะยืนยันยังไงล่ะ
ย่อ ชุบ เออ
วันนี้ท่านเป็นอะไรกันแน่
ต้องไปรักษาพวกนั้นแล้วสินะ
ไม่ได้เป็นคนเจ้าอารมณ์
คนเราก็เป็นแบบนี้ไม่ใช่เหรอ ยิ่งแก่ก็ยิ่งเหมือนเด็ก
ตายแล้วงั้นเหรอเนี่ยโอ้ไม่นะ
วันนี้ท่านข่วนมือตัวเองบาดเจ็บเพราะอารักษ์คนหนึ่ง
ต้องใช้อะไรดีเนี่ยที่จะรักษาได้เนี่ย
ไม่ค่อยเหมาะสมจริงๆต่อไปอย่าทำเช่นนี้
ฉันมีรักษาเบื้องต้นอยู่นี่นะ
ร่างกายอันล้ำค่าก็แค่พูดให้คนอื่นฟังนะ
เฟือก
ทุกคนเหมือนกันไม่ใช่เหรอผลเป็นแผลไปข้าซะขนาดนี้ มันเกินไปแล้วนะ
เกินไปอะไรกัน พระวรากายขององค์หญิงต้องถนอมไม่ใช่เหรอ
โอ้ยหัวไม่หยุดเลย
นี่ท่าน
ต้องใช้นี่
ข้ากล่าวมีเล่ห์ใน ข้าก็แค่เป็นห่วง
เครื่องเอ็กซเรย์
ว่าท้องพระโรงในวันพรุ่งนี้สู่หลงชิงจะต้องฟ้องซะแน่
ตายจริงๆด้วย วันเนี้ย
ฉายาพวกท่านไม่ใช่พี่น้องต่างไส้หรอ
โอ้ไม่นะ
พอเถอะพอเถอะพอเถอะท่านวางใจได้ เสด็จพ่อจะต้องเสแสร้งทำทีเป็นแบบเนี้ยหวัดอยู่แล้ว
ฮะ
อย่างนี้แล้วกัน
จะมีชีพจรเหรอเนี่ย
เบี้ยหวัดที่เสด็จพ่อตัด
เสียหายเล็กน้อย
จะชดเชยให้ท่าน
ทิ้งเต้นโอเค
ถ้าไม่ได้จริงๆหากข้าคุยกับสุหลงชิงจริงๆให้เขาชดเชยให้ท่านสิบเท่า
เออ เออ
ฉะนั้นตัวข้า ต้องขอบพระทัยองค์หญิงใช่หรือไม่
ไม่ต้อง
จะต้องฉันต้อง
องค์หญิงวางใจได้เรื่องเล็กน้อยพวกนี้ข้าไม่เก็บมาใส่ใจด้วยซ้ำไปก่อนนะ
รับ เชื่อมต่อรู้สึกนะ
ไปไหนอะ
แต่ฉันจะไป
ทำสิ่งที่ท่านต้องทำก็พอ
ช่วยพวกนายให้ได้เลยนะ
พรุ่งนี้ข้าจะให้เชิญเอ๋อไปคุยกับหัวหน้าของท่านซะว่าอย่าให้งานท่านเยอะขนาดนี้อย่าดื้อกับข้า
เอาละ
โปรดติดตามตอนต่อไป
ท่านควรจะนอนดึกแล้วพักผ่อนเร็วๆหน่อย